สวัสดีค่ะ น้องๆ วันนี้มาฟังนิทานเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้กันค่ะ กาลครั้งหนึ่ง มีคนตัดไม้มาตัดฟืนในป่า เพื่อนำฟืนไปเผาถ่านขายเลี้ยงแม่ผู้ยากจน ขณะที่ตัดฟืนอยู่นั้น ก็พลาดทำขวานตกลงไปในน้ำ แล้วเขาก็ร้องไห้คร่ำครวญ ทำยังไงดีขวานฉันตกลงไปในน้ำแล้วว่ายน้ำก็ว่ายไม่เป็นทำยังไงดีเนี่ย เวลาผ่านไปชายชราเดินผ่านมาเห็นชายหนุ่มนั่งร้องไห้อยู่ จึงถามว่า เป็นอะไรหรือพ่อหนุ่มมีอะไรให้ลุงช่วยไหม ชายหนุ่มจึงตอบว่า ข้าทำขวานตกลงไปในน้ำข้าจะไปเอามาแต่ข้าก็ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ <laughs> จบกันชีวิตเรา ลุงว่ายน้ำเป็นเดี๋ยวลุงจะลงไปงมขวานให้นะไอ้หลานละ และแล้ว ชายชราก็งมขวานขึ้นมาเป็นขวานทองที่สวยงามมากและถามชายหนุ่มว่า นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือเปล่าชายหนุ่มตอบว่า <laughs> ไม่ใช่ขวานของข้าหรอกขวานของข้ามัน ธรรมดาไปกว่านี้อีกมันเป็นขวานเหล็กธรรมดาเองไม่เป็นไรหรอกไอ้หลานรักเดี๋ยวข้าลงไปงมให้อีกรับรองคราวเนี้ยถูกแน่ๆผ่านไปไม่นาน ชายชราก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับขวาน ขวานเงินอันงามและพูดว่านี่ใช่ขวานของเจ้าแน่ๆเลยอ่ะข้าให้ ชายหนุ่มจึงพูดว่านี่ไม่ใช่ขวานของข้าหรอกขวานของข้ามันธรรมดากว่านี้ ชายชราจึงงมขวานอีกเป็นครั้งที่สามและขวาน อันนั้นเป็นขวานที่แบบสนิมเคลอะเลยสนิมเคลอะแบบขวานเหล็กสนิมเคลอะมากจึงแน่ใจว่าเนี่ยเป็นขวานของชายหนุ่มแน่ๆเลยจึงโผล่ขึ้นมาและถามว่านี่ต้องเป็นขวานของเจ้าแน่ๆเลยเย้เจอขวานของเราแล้วเย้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 และท่านเทพ และชายชราจึงแปลงร่างเป็นเทพารักษ์และพูดว่าชายชราคนนั้นคือเทพารักษ์เอง เทพารักษ์พูดกับชายหนุ่มว่า เจ้าเป็นคนที่จิตใจงดงามเหลือเกินอ่ะข้าให้ขวานเงินและขวานทองเจ้าไปใช้นะ ชายหนุ่มจึงนำขวานเงินและขวานทองพร้อมกับขวานของตัวเองที่สนิมเคลอะเดินกลับบ้าน และไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้แต่ว่ามีเพื่อนบ้านคนหนึ่งได้ยินจึงคิดออกอุบายในใจว่า เราต้องไปโกหกเจ้าเทพารักษ์นั้น เราถึงจะได้ขวานเงินและขวานทองแบบเจ้านี่บ้าง <laughs> เพื่อนบ้านคนนั้นก็แกล้งทำเป็นตัดไม้ในป่า แล้วก็โยนขวานทิ้งลงไปในน้ำ แล้วก็ทำแกล้งเป็นร้องห่มร้องไห้เสียใจ <laughs> ขวานของฉัน แล้วก็ทำตาอย่างนี้ <laughs> ขวานของฉัน ตกลงไปแล้วทำยังไงดี แล้วก็มีชายแก่เดินผ่านมา และถามชายหนุ่มว่า เป็นอะไรหรือพ่อหนุ่ม มีอะไรให้ชายชราคนนี้ช่วยไหม <laughs> ชายหนุ่มจึงพูดว่า <laughs> ข้าทำขวานตกลงไปในน้ำ ข้าว่ายน้ำไม่เป็นด้วยซะ <laughs> จะทำยังไงดี ชีวิตข้าจบแค่นี้แล้วปัดโธ่ ชายชราลงไปงมขวานและโผล่ขึ้นมา พร้อมทั้งขวานเงินและขวานทอง จึงถามชายหนุ่มว่านี่เป็นขวานของเจ้าหรือเปล่า ชายหนุ่มจึงรีบตอบว่า ใช่ นี่คือขวานของข้า ขอบใจมากเลยนะท่าน และแล้วชายชราก็แปลงร่างเป็นเทพารักษ์ และเทพารักษ์ก็พูดว่า เจ้าโกหก เชื่อถือไม่ได้ ขวานอันนี้เป็นขวานของข้า ไม่ใช่ขวานของเอง เจ้าโกหก ข้าจะไม่ให้อะไรเจ้าเลย ต่อจากนั้น เทพารักษ์ก็หายวับไปเลย พร้อมกับชายหนุ่มที่นั่งร้องไห้ใช่ และชายหนุ่มก็ไม่ได้ขวานของตัวเองกลับคืนมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นค่ะ